คือบ่ได้ยินเสียงดัง
เสียงดังแหละสบายดีพี่น้อง
เสียงน้อยที่นี่อยู่ สบายดีสุขุสุคนพี่น้อง พบพอกับสองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย แอดเธอ
แกมันหน้าตา
หลานสาวใหญ่พี่น้องเอ้ยเจนนิเฟอร์ ชื่อเต็มนามเพิ่นน่ะเจนนิเฟอร์เด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเจนนี่ซื่อๆเด้ เห็ดหวานพี่น้องหวานข้าวโพดเอามาส่งให้ละบ่าวกับละสาวถามหาแม่ใหญ่แม่ใหญ่บ่อยู่ แม่ใหญ่ลง ห่วยแล้วพี่น้องเอ้ยไปชิดเบ็ดแล้ว
อ้าวมีแต่นอนกัน
เอามาให้แล้วก็ย่างไปทางใดหลานก็ได้ ขอบใจหลานหลายๆพี่น้องเนาะ มาเอาก้าเอาสั่นมากับป้านุ้ย สบายดีเจนนิเฟอร์สบายดีเลย ได้หวานมาฝากละบ่าวพี่น้องเอ้ย มาเอาก้าเพิ่นว่าไปไม่เอาบัดนี้ ก้าอ้ายเพิ่นเรือพี่น้องเอ้ยอ้ายเสาหมู่บ้านนี่แหละ น้ำเพิ่นเรือแหละเพิ่นให้มาเอาเพิ่นว่า <coughs> ไปขนเอา
มาให้ลกซอยบ่เนาะพี่น้องเอ้ยทางนี้
โอ้
พี่น้องลกก้าเลย
ดูได้พี่น้องเอ้ย
ได้ก้า
ป้านุ้ยนี่ดุคัก ยังแปดให้บ่เอ้ย
เออเลือกก็บอกไปเรื่อยๆเด้อเพราะว่าเฮาสิมาดับหน้าบ้านนี่เด่นก้าเนี่ยเฮาบ่ทันใหญ่พอ
ยังมีน้ำดำเดี๋ยวเปลี่ยนให้กัน ยังมีน้ำดำ
ก้าแล้วคักๆเลยหามลกนี่พวดพวด
ลกง่ายบ่
ง่าย
อืม
ก้าแล้วบ่ได้ง่าย
พ่วมสิงามพี่น้องเขาก็ได้หญ้าก็พอแล้ว อุ้ย
มือผักแว่น
หญ้าก็หลาย
บ่หลายปานใดดอก
เราแล้วเลยเด้เช้าเราก็ดำเสียให้ อันนี้เรื่องไว้จากหัวยังนี่
ยืนน้องไปน้องดอกคูณบ่
บ่แม่นดอกของคุณ
ห้องอะไรวะ
เป็นห้องไอ้เสาคำห้องไอ้เสาก็ห้องอันนี้แหละ
ดับพงนะหาร้อย แล้วจัดไปเลย
เออเราดำพงแน่เช้านี่ อยากแล้วเราอะ ตุพันตันหางเราจะได้ยังมัดตุพันตันหางนี่
ฮอดฮอดที่หา
ตุพันตันหางเด้อเราอะ
เขาเจ้าน่ะมึงเนี่ย
อืม ดู
บ่ได้ยากเลยเนาะ
ชาสี่มัดเนี่ยหลายเติบ
เจ้าสี่
ชาสี่มัด
เช็ดเช็ดหน้าเลย
เอาขึ้นไว้ก่อนเลยเอาขึ้นตั้งข้างหน้าก่อนให้มันเสด็จน้ำ
เออหางกาเขาเจ้าบ่ได้เอาเนาะ
อืมลอยแพอยู่
เจ้าเราออกจากบ้านนี่บอกว่า
งามนี่เนาะกะแล้วนะ อืม
แน่กาเขาเจ้านะปิดที่ประสาทอยู่น้อย
ถือกล้องมาเลยสีฮุบไปใช่ปะ งามดีพี่น้องเอ้ยนี่
ใส่มันก็ห่วยเนาะ
ได้เบิดเนาะ
เออ สิบ่ได้
มันก็งามแล้วไปดำใส่มันก็ขึ้นมาเมื่อมแล้วเขานั่นนะ เนาะ
เออ
ไปกูละเที่ยว ให้เบิด
เออเว้าไปเฮา
เอาอีกแล้วสามคนสิบ่เบิดติ
บ่หอนหัด30มัด
คนละ10มัดสิบ่ได้บ่
ครับก็ปวดแขนเลย
ไปไป ไป น้อยกูหมู่เฮา ไปพี่น้อง อันนี้น้อยกูหมู่8มัดคนละ8มัด คนละ6มัด7มัด8มัด
ว่าพี่ขอบใจพี่ ขอบใจล่วงหน้า
เออล่วงหน้า ลกให้พร้อมเด้อจ้างอยู่
ตัวนี้เนี่ยบ่เอาบ่เหรอ
คนยังเนี่ย
เออ
จะเข่ายังบ่พี่
เอาไปดำใส่กันรถนี่
เขายังพี่หัวยังเลยพี่
อยากได้ดอกยองโคตร
เอาบ่
เหนื่อย
มันก็สิได้จริงจังขนาดเอาเป็นยังวะ
ตาเราจะเอามาตื่มกัน
เฝ้าคือแท้จริงนะไปตัดอยู่ให้นะคือเก่าพอบ่ได้กินหัว เออดำทอดเขาเด้อเจ้าแล้วก็
คนที่ดีว่าที่นี่นะ
ให้เดี๋ยวมันแรงนะนี่ ฝนจะบ่ตกบ่แรงซ้ำเพื่อนกับฝนตกไหมลูก
โอ้ยบอกเพื่อน
มาหน่อยแม่ด่า
เขาเตี้ยแดงก็ยังได้บ่
เอาเบิดพี่
เตี้ยแดงนั่นก็ใต้นะ
โดยบอกนะพี่มันมาเรือนะ เพราะว่ากล้าเขายังบ่ทันยาว
นี่ตกเองก่อน
เออ
แล้วระดับแดงให้มันสิบ่เบิด
ตกเดียวมือเดียวกันกับบ้านนี่เจ้า
กะเรา มันทีแล้วค่ะเบิดเฮ็ดได้ก็บ่เบิดถ้าสิตีลังกาเจ็ดเป็ดแปดห้าดีลังกาดำนี่ก็บ่เบิด
จะให้จังหวัดอะไรทั้งหมด
บ่บ่ป่าหัวยังน่ะ ไปดำตื่มกัน
มันคนละแนว กูว่า
อันเซซี่เอ้ย
กู
ดำนี่คือสิคักอยากได้เด้อยากได้เด้หน้าตัวนะกะ มันสิบ่ให้เนี่ยบ่เนาะ
กะงามบาลีเนาะ
เอองามบ่ลีเรือแล้วบอกเขาเด้อพี่เด้อบอกให้เราบอกเขาแน่ เออเออ
ตัวตานหางแล้วป่ะ
เออเดี๋ยวตาหา
เราจะไปดำใส่นะ
ถ้าสิไปดำน้องน้องสาวเราอยู่โคกนี่ละให้ไอ้สวยไอ้สาวไปก่อน มาจะนั้นจะเปลี่ยนใจแล้วให้
ถามแล้วลูก เดี๋ยวเราให้อีก เปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยนใจแล้วให้เพิ่มมาสั้น
นึกว่าละเสียวคือ
บ่
อยากใส่เพิ่ม บ่เมื่อจักเทื่อนี่ขอเพิ่มได้อ้ายจังบ่เมื่อนี่สั้นเมื่อแต่
เพิ่นเรือเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเรือนะเพิ่น แบบว่าบ่มีน้ำดำบัดนี้นะ
ถามว่าบัด
ก็เลย
คันมันอันเขาอัน
คันที่ทีมก็เสียดายเพิ่นว่า
เรือน่ะบอกเขาด้วย
ก็จะ
เออเออ ยังหลายอยู่อ้าย
โอ้ยป้า
ยังหลาย ยังซ้ำให้ ยังบักหลาย
40
หลายเติบได้สิ
40 เท่าไหร่ก็เจน 43
สิบ่เหลือบ่เนาะ ชี อันนี้ซะ อันนี้ 24
24 มัด
คันเขาร้อยดำนะ เหลือคันว่าก้าน่าจะทำให้หน่อยมันน่ะ ว่าถ้าร้อยเขาดำห้าง
อืม
ลุงเมื่อเทื่อนึงเนี่ยนะ
จังว่าโทรถามเขานี่ครับ
เออ
ไป บ่รับจังบ่ติดจัง
เออ โอ้ยเนาะ รับนะกลัว อันนี้ก็บ่เมือได้เผาอยู่นี่
บ่ติดซ้ำว่าซั่น
เผาและเผากล้าเพิ่นได้ง่ายแบบว่ามาของพี่
เอาไปวันเดียว
ก็ไปวันเดียวโลด
<laughs>
เออ
คาดไว้เรียบร้อย
ฮะ
คาดไว้แล้ว
แล้วอ้ายคาดแล้ว
ซุมเจนนี่กับผัวเพิ่นดำแล้วว่าซั่น เช้านี่
ขาแล้ว
แม่ง
ลูกหนูบ่
แมงบง
เออ เหลือสองไฮ่หน้าอันเทียงเลยอ้าย
สองไฮ่เพิ่นว่า
เหลือก็ใช้หวะ พอได้เพิ่ม เพราะว่ากล้าเฮากล้าใหญ่เฮาบ่มีน่ะเด้
หน้าบ้านมีน้ำจักไฮ่
จักแล้วลงไปเลาะเบิ่งลูก
หักบ่าวเบิ่งวานนี่เนาะ
ยังหลาย
มันยังพอได้อยู่ คันแม่นว่ามีกล้าดำ มีอยู่สองยามไฮ่
อันกล้าเฮา
แถว
เหลือ
ยังหลายบ่
แถวพายน่ะก็มีพอได้ดำอยู่ได้วานนี่น้ำนะ คันมันบ่บก
ไปเอามาอีกจัก 10 ก็ได้
อุ้ย ขอบใจอ้าย ไปเอาแล้ว ขอบใจหลาย
ๆ บ่ เดี๋ยวสิเอาไป
เขาเจ้าสิพอบ่ล่ะไอ้เสา เขาเจ้าสิพอบ่ล่ะ
โอ้ย คันให้ไว้
บ่แล้วจังมาเอาใหม่ บ่แล้วจังมาเอาใหม่
บ่ ทางพ่อน่ะ พ่อหน้าเขาหาให้หน่อย
เออ คันให้เอาแล้วนี่บ่ได้ปฏิเสธได้
บ่ คันบ่สมมุติว่าแนวนี้
ไปโลด
เออ ไปโลด บัดคันว่าเหลือก็เหลือเท่าไหร่ เฮาจังมาเอารอบเดียวบัดนี้นะ ไปดำถ่าโลดนี่นะ
ให้เบิดไปแล้วคันฮู้มันเหลือ
เออ
เออ ขอบใจ ขอบใจ
30 ให้ 30 พุ่นเลยลุงเสาว่ะ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ เจ้าจะออกดำนาบ่ เออ เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราโทรมาหาพี่สีเมืองดอก
เดี๋ยวสิเข้ามาอยู่
เออ เออ ไอ้ เออ
เหลือเท่าไหร่แล้วก็ให้อีก
คู่ละ 5 บาทวะ
จ่ายแต่ค่าลกให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
คักเนี่ยว่ะนะ
เพิ่นลก
เจ้าจะสั้นจังเลยนะ
เรื่องงามเลยโอ้ย
เออ ใครละมื้อน่ะน้อย ข่อยยันบ่พอ ข่อยใช้ก๊กเดียวก๊กเดียว ข่อยยันบ่พอ ข่อยไปย้ายใส่นะ
จ่ายค่าลกให้เพิ่น เลย
อืม
คู่ละ 2 บาท เอ้ย คู่ละ 2 บาท เพราะว่า คู่ละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งก้า จ้างเพิ่นลกก้าเพิ่นอีก
ก้ากับก้าเพิ่น
ก้ากับก้าเพิ่น <laughs> หาใส่ได้ ก้าป้านุ้ยนะ ของเพิ่นเองนะยังน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เฮ้ย มีหยังเขาเอ้ย
มา 5 บาท
มาสั่งกระตุกไปเลย
ข้าวแดงนะ เขาเลือกกิโลไหนมา 5 บาท
ว่าสลบให้มันเรียบเนาะ
ใส่กระบุงกระบุงละ5 บาท
เออฝนตกแฮงยังมาเอาเพิ่นก็สิเหลือหลายพี่น้องเอ้ยกล้าของป้านุ้ยตกเองนะ
คือสิบ่ฮอดได้มาหาบาท
มัน หักเอาใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย
นั่นเพราะว่ามันเนาะมันบ่มีน้ำเฮาสิใส่
โดย
เออคันสิใส่ตะกี้ก็ยังมันตายฝนบ่ฮักกะตกเพิ่นฮักกะใส่วางฝนตกวันซืนนี่
มันตาย
นี่ละบ่พะ
เออประมาณส่ำนี้แล้ว
มันก็อยากพอมัดมุนนั่น
แล้วเพิ่นมัดมนต์อยู่บ้าน
อืม
ได้อยู่
นี่ แต่ยังมันยังน้อยนะร้อย
ให้
มันหักอยากสั่นแฮง
ขาวๆนั่นเนาะมันพอหากบ่อยากใส่เขา
คันมีก้าเพิ่นเหลือก็เฮาอยากไปลกเอาโลดนะว่าซั่นซะหม้องก้าใหญ่เพิ่นน่ะ
เออ
ข้าวตัวนั้นนะ
จึงดำเพิ่นว่า
เจ้าลกขา
อัน งานอยู่บ่วะงานไหนวะงานห้องบ่งานหยังนี่แหละ
มันใส่ไม่สิจัก
นี่แหละ
เขาอิหยังซุเจ้าตกซะ
ของน้องจี้ของน้องจี้ เขาพันของน้องจี้บ่ฮู้รายละเอียดปานใด
ถ้าบ่ถามแอนจี้
ของน้องจี้จี้
น้ำยามันบอก
น้ำยา
อืม
ข้าวแบบมาใส่
มันเป็นอันนั้นได้น้อยมันเป็นห่วงยาวๆ
อืม
ห่วงมันน่ะขาวแดงนะ
หาออกห่วงพุ่นแล้วจังฮู้ <laughs> เมื่อดำ ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุคนสุหมองสุบอน บ่ได้ออกไปดำซอยป้านุ้ยหลายมื้อเลยพี่น้องเนาะ
โอ้ยแล้วโลกาสิยากยังอันนั้นนะ
บ่ได้ไป มื้อนี้ก็เฒ่าแม่ก็บ่อยู่พี่น้องไปชิดเบ็ดอีกแล้วรอบบ่ายนะ
โอ
มันดีแข็งไหม
้
น้อมดีนะแข้งซะเด้อ
มันก็ติดบ่ได้
แล้วก็จังหวะใส่เข้ามา
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดีหอยๆซนเฮาได้เลย
<laughs> จำหน้ากันเด้อพี่น้อง
ไหนหน้าแล้วพี่น้องพุ่นมา หมาก็ขี่รถได้ฮะเต้นจืดขึ้นเลยฮะ
ขึ้นได้บ่
เป็นบ่
ฮะเอ้า บ้องหมอสิขึ้นบ่ได้บัดนี้
เขาปิดหม่องมันเถอะ
เอ้า <laughs> ยกล้อ <laughs> ขึ้นได้ไหม
บ่ได้
ขึ้นเนาะบ่ได้
ย่างเอา